สวัสดีนะนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผมวันนี้มาตกบ่อเหมานะครับผม ก็เป็นบ่อของนักโกนะครับผม อยู่ตรงข้ามกับโกลบอลเฮาส์สิงห์บุรีนะครับผม ในบ่อก็มีปลานิลปลาตะเพียนนะครับผมปลายี่สกนะครับ แล้วก็มีกระโห้นะครับผมแต่กระโห้นี่เจ้าของบ่อสงวนไว้นะครับผมค่าคัน150นะครับผม วันนี้ตกเป็นชิงหลิวระยะ 2.7 นะครับผมไม้ตายตะกัววิ่งครับผม
เบานะเบา ไม่เอง
มาลุ้นกันนะครับวันนี้จะมีผลงานให้ได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม
ถอนก็ไม่โดนเว้ยเฮ้ย ถอนขนาดนี้ไม่โดนได้ไง จะเข้าแล้วล่ะ ทีเถอะ โอ้
ตัวนี้น่าจะเป็นกระโห้นะครับผมก็
ขาด
ขาดตั้งแต่ตัวแรกนะครับผม
ลูด นี่ไงนี่ไง เนี่ย ลอยมาเห็นเลย ว่าแล้วต้องทัดจริงๆเนี่ยตอกไปข้อแล้วค่ะ ขึ้นมาจะมีตะเก็ด โอ้โหขยง แล้วบ่อประมงตอนนี้เขาตกตะกร้อกันเหรอ
ตกกระปิ๋วกันมั่งตะกร้อมั่ง
หลุดอีกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่เลยเว้ยเฮ้ย
ที่ตกก็ต้องใช้เวลา
มาดูปลานิลตัวแรกกันนะครับผมปลาไซส์ปลาเค็มนะครับ ดูให้ดีครับผม เรียบร้อยครับผม
เลยละ
หลุดลงน้ำไปอีกนะครับ
เดี๋ยวนานอดแดก ตัวเบ็ดตะเกาะนิ้ว
เล่นปลาอากาศมันตก แบบตอกกระชับไปด้วยดิ
วิ่งกันเลยวิ่งกันเลยเดี๋ยวอด
ปลา
<laughs> เดี๋ยวอด
กันพลาด
ไซส์กำลังทำปลาเค็มเลย จะวิ่งเลยจ้า เราจะไม่ประมาทอีก เต็มปาก เฮ้ยผมตกไม่ตายแล้วกลัววิ่ง แต่ balance สงสัยจะปิวของผมอะ ตัวนี้โอเค มันหลุมหรือมันยังไงวะ
เมื่อวานจะซื้อคิวเต็มก็ลืม
เนี่ยผมมีเนี่ยเอาไปละ
ปวดนิ่มๆมา
อะไรอะ <laughs> กินยังต่อยเลย เออแล้วตะเพียนบางสำราญยังกินอยู่ไหม
กิน แต่ป่ามันรก แต่ป่ามันรก
มา
แกงว่ะดูเลยเนี่ย โอเค แม่งกาอากาศมันตก มันตอกกระชับไปด้วยดิ
วิ่งกันเลยวิ่งกันเลยเดี๋ยวอด
ป่า
<laughs> เดี๋ยวอด
กันว่า
ครับผมก็ กลับก่อนเวลานะครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 3:30ครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่าคันแล้วนะครับ กับค่าคัน150นะครับผม ปลาที่ได้ก็ พอสมควรเลยนะครับผม นี่เป็นผลงานปลารวมที่ถ่ายที่บ้านนะครับผม ก็ได้มาหลายอยู่นะครับ ดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ